สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตถั่วที่เราได้ หยอดน้ำหมักปุ๋ยคอกนะคะ ที่เราหมักไว้ แล้วก็ได้ฉีดฮอร์โมน 3 ตัวนะคะ ฮอร์โมน 3 ตัวที่เราใส่ แล้วก็ เราได้ แร่ธาตุจากน้ำฝนนะคะ เหมือนเราฉีดสปริงเกอร์ปล่อยๆลงมาให้ถั่วเรานิดนึง ดูการเปลี่ยนแปลงของถั่วเรานะคะ วันนั้นเราที่ได้ฉีด ฮอร์โมน นะคะ ดูถั่วเรามีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นคือ ลำต้นเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ และใบเขาจะใหญ่เขียว และมีความสมบูรณ์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถั่วของเรา นะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลง ของถั่วที่เรามาอัปเดตให้ดูนะคะ น้ำหมักปุ๋ยคอกได้ ผลจริงๆเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ ถั่วเรางามมาก ถ้าต้นทุนเราน้อย เราก็ต้อง เวลาใส่ใจเขาก็คือหยอดน้ำหมักปุ๋ยคอก นะคะ นี่ค่ะ งามมากเลยถั่ว เห็นไหมคะ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยังเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่คือถั่วที่เรา ได้หยอดน้ำหมักไปนะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม ถ้ามีความสมบูรณ์ ก็จะแข็งแรงนะคะ ทีนี้ถ้าต้นไหนที่มันมีหนอนอยู่เนี่ย เราก็ต้องดูด้วยนะคะเนี่ยอย่างต้นนี้เรา เพราะวันนั้นมันได้น้ำฝนปล่อยมามันอาจจะ นำพา หนอนมาให้ถั่วเราด้วย ดูต้นนี้รู้สึกว่าหนอนจะลง นี่ค่ะ หนอนลง เราก็ต้องดูแลเขานะคะ หนอนเริ่มลงแล้ว เห็นไหมคะ แต่เขาจะสมบูรณ์เห็นได้ชัดนะคะ ถั่วที่เราฉีดน้ำหมัก หลังจากฉีดน้ำหมักแล้ว3 วัน เห็นไหมคะ เราจะอัปเดตให้ดูเห็นไหมคะดูต้นนี้ สวยงามนะคะ แต่ละต้น งามค่ะ งามมากเลยค่ะ ถั่วของเรา นี่เป็นการอัปเดตนะคะ ก็จะให้คนที่เข้ามารับชมช่องนี้นะคะ ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเราจะถ่ายครบทุกช็อตเลยนะคะ ว่า เราดูแลรักษาถั่วเรายังไง และเราจะ ได้ผลผลิตเยอะไหม แล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่นะคะ เราจะอัปเดตได้ฟังทุกช็อตเลยนะคะ นี่ค่ะถั่วของเรา แต่ละแถวงามเหมือนกันนะนี่ เขากำลังงาม ที่สำคัญใบเขาเข้มขึ้นเห็นไหมคะใบใหญ่ สวยงามเหมือนกัน เขาได้สารอาหารครบเขาก็จะโตอย่างนี้แหละค่ะ ดูแลเขาให้ดีๆ รับรอง ผลผลิตที่เราได้ก็ได้ดังที่เราตั้งใจไว้ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะคะเนี่ย ตัวนี้คือหนอนจะลง เห็นไหมคะเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ